ฝึกจิตให้อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย มันจะถูกควบคุมอยู่ในฐานอยู่ในรอยไถของพระบิดา เมื่อมีเหยี่ยวโฉบมาคือราคะโทสะโมหะหดหู่ฟุ้งซ่านอะไรต่อมีอะไรเนี่ยโฉบเข้ามาเนี่ยเราหลบได้ทัน เราหลบเข้ารอยไถได้ทัน เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเรา นะ มันก็จะเห็นพอเราเจริญสติดูลมหายใจมากๆเราก็จะรู้จักจิตแล้ว เรารู้จักจิตเรารู้จักตัวผู้รู้แล้วแต่ว่าส่วนที่เป็นเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยซึ่งเป็นส่วนของความสวยสุขทุกข์และความเฉยๆหรือว่า ความจำได้หลายรู้ที่เราเคยทำเอาไว้ที่มันฝังอยู่ในใจของเรา หรือคิดไปในอนาคตเนี่ยจะดีจะชั่วเป็นบุญเขาเรียกบุญญาภิสังขารคิดฝ่ายดีอบุญญาภิสังขารคิดฝ่ายบาปอเนญชาภิสังขารเนี่ย นะพุทธปรุงแต่งในฝ่ายความสงบของจิต เมื่อเราไม่เห็นจิตเนี่ยถ้าจิตมันสงบเนี่ยแล้วก็จะจิตเป็นฌาน เป็นอัปปนาสมาธิหรือเป็นรูปฌานเป็นอรูปฌานตามลำดับเนี่ยจิตมันเสวยไอ้พวกอารมณ์พวกนี้ที่เราปรุงแต่งขึ้นมาอย่างเช่นภาวนาพุทโธ จนก็เข้าถึงระดับเป็นฌาน แต่ถ้าจิตเราไม่ปรุงแต่งอย่างนั้นเราดูมีสติ นะเกิดสมาธิแค่ขณิกะสมาธิเนี่ยมันไม่ปักดิ่งไปในฌานเพราะฌานก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ว่าเป็นเหยี่ยวมันก็จะมาโฉบจิตของเรา ไอ้ความราคะโทสะโมหะหดหู่ฟุ้งซ่านเนี่ยความจริงมันก็เป็นระดับสิ่งที่มาประกอบ กับจิตเนี่ยฌานก็ตามเนี่ย จิตก็คือจิตนั่นเอง เราต้องการที่จะทำจิตของเราให้จากหยาบไปสู่ละเอียดที่ละเวทนาสัญญาสังขารอย่างหยาบเนี่ยให้ไปเรื่อยๆเนี่ยการจะละด้วยการกดข่ม สะกดเอาไว้ กับการที่ทำให้เด็ดขาดประหารคือ ละได้ทั้งรูปทั้งนาม เราจะทำให้ปฏิบัติจากเกาะธรรมเกาะตนเกาะธรรมให้ละเอียดที่สุดแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมาผ่อน คล้ายๆเมื่อเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณมาเราก็สามารถที่เรียกว่าเรา ก็มารับได้เลยเพราะเรามีอยู่แล้ว นะ แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติให้มันถึงฝั่งมรรคนิพพานนะจิตใจมันยังมีความเศร้าหมอง ถึงเราจะเห็นวิปัสสนาเห็นทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยมันก็ยังสงสัยอยู่อย่างนั้นนะเอ๊ะมันจะไปไหน เดี๋ยวก็เบื่อหน่ายพอเลิกทำไอ้กิเลสก็กุ้มลุมขึ้นมากิเลสบาปกรรมอะไรก็กุ้มลุมเข้ามาห่อหุ้มจิตอีก นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเจริญ นะเจริญเขาเรียกมีความเพียร อยู่เนืองๆเรื่อยๆเพราะเราทำไปชั่วชีวิต แต่ถ้าคนถึงการถึงเวลาถึงว่ากิเลสก็ตามกรรมก็ตามวิบากก็ตามที่มันมาแล้วเนี่ยมันมาบีบคั้นเราเนี่ย ถ้าเราเป็นนักปฏิบัติธรรมมั่นคงอยู่ในธรรมแล้วเราก็เกาะ ตนเกาะธรรมเลยทันทีเนี่ย มันอยากสนองก็สนองกันไปก็สู้กันไปตอนนั้น พอชนะได้แล้วก็ถือว่าเขามาทดสอบกำลังเราเราชนะได้ เราละได้แล้วเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ความคิดเกิดดับทำบ่อย มากเข้ารู้ว่าไม่ใช่เราคิดนะถูกต้อง จิตก็คือจิตคือตัวผู้รู้ความคิดก็คือความคิดต้องแยกออกไป เราไม่ได้เป็นผู้คิดแต่ความคิดเนี่ย นะมันมีอยู่ นะ เห็น บางทีมาเองไปเองชัดเจนใช่เพราะเราสติสมาธิของเราเนี่ยจิตของเรามีที่เกาะที่พึ่งที่มีอำนาจสมาธิเนี่ย เด่นชัดขึ้น มีกำลังมากขึ้นเราก็จะเห็นไอ้พวกเนี้ย นะที่มาประกอบกับจิตเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นะ ชัดขึ้นแต่วันนี้อยู่ดีๆก็เห็นความคิดดีๆมาเองไปเองนี่แสดงสติสมาธิเราเริ่มดีขึ้นแล้วก็ปัญญาในทางโลกิยะ ฝ่ายที่จะพาไปสู่อภิญญาห้าเนี่ยพัฒนาขึ้นก็พวกนี้จะดูตัวผู้รู้เป็นอารมณ์ นั่งก็รู้นอนก็รู้นอนยืนก็รู้รู้ตลอดเวลาในทุกอิริยาบถเนี่ยอันนี้สติสมาธิเนี่ยจะค่อยๆพัฒนา เราจะเห็นไอ้กิเลสส่วน หยาบส่วนกลางเนี่ย นะก็ส่วนละเอียดที่เป็นฝ่ายโลกิยะเนี่ยนะยังไม่ถึงไม่เรียกว่าวิปัสสนานะเรียกว่าเป็นปัญญาโลกิยะเนี่ย ค่อยๆชัดเจนจิตใจแจ่มใสขึ้นไปเรื่อยๆก็นี้พอยกจิตสู่พระไตรลักษณ์แล้วประหารเราทำจิตให้ไปถึงที่สุดทุกข์ที่สุดของจิตแล้วก็ยกจิตสู่พระไตรลักษณ์ให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็คือจะน้อมสติไปที่ความรู้สึก ย้ายสติย้ายสมาธิที่มันควบคุมจิตได้เนี่ยไปอยู่กับความรู้สึกปุ๊บมันจะมาประหารเห็นจิตที่บริสุทธิ์ทันทีเลย อันนี้เราก็ดูต่อไปดูใจเต้นไปเรื่อยๆนะทำอย่างนี้ไปชั่วชีวิตถึงกาลถึงเวลาเนี่ย ถ้ามันถึงกาลถึงเวลาเดี๋ยวมันเร่งเองตัวเราเองนะภายในเรามีหน้าที่เจริญดูสติสัมปชัญญะดูใจเต้นแน่นเครียดโล่งไปเรื่อยๆเหตุการณ์ภายนอกที่เป็นกิเลสก็ดีกตะกรรมก็ดีวิบากของเราเนี่ยถึงกาลถึงเวลาถ้าเราเคยทำมาได้แล้วมันก็จะค่อยๆสนองมา หรือมาเขามาสอบอารมณ์เราหรือมาเร่งเรา นะเอง ถ้ายังไม่ถึงกาลเวลานี่ถ้าเชื่อข้าพเจ้าแล้วก็ทำเลยเนี่ย ทำเลยเอาเป็นเอาตายเป็นตายเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ตายฟรี ขอให้ทำแบบเรื่อยๆทำเนืองๆให้คมชัดและต่อเนื่องถึงกาลเวลาเนี่ยแต่ละบุคคลเนี่ย จะบรรลุคุณธรรมเนี่ย ในระยะเวลาที่แตกต่างกันไป ขนาดพระราหุลเป็นลูกของเจ้าชายสิทธัตถะก็ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าแท้ๆนี่ก็ยังกว่าจะได้บรรลุเนี่ยใช้เวลานานหลายปี พระอานนท์เนี่ยทำไมเป็นอุปถากพระพุทธเจ้าแท้ๆเลยเนี่ยกว่าจะได้บรรลุก็โน่นพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วสังคายนา <laughs> พระสารีบุตรนี่ช้ากว่าพระโมคคัลลาแต่ก็ช้าอยู่กับช้ากว่าลูกศิษย์ของตัวเองลูกศิษย์ของพระโมคคัลลาสารีบุตรเนี่ยฟังธรรมพุทธเจ้าเดี๋ยวได้บรรลุได้ง่าย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยหลายอย่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นการทวน นะคอมเมนต์ทวนคำถามนมัสการหลวงพ่อครับขอโอกาสผมได้สอบถามสภาวะที่เพิ่งพบหน่อยได้ไหมครับช่วงหลังการทำกรรมฐานผมก็ได้ทำโดยใช้อานาปานุสติเนี่ยพอสักพัก เมื่อมันมีความคิดก็จะบริกรรมถูกต้องเนี่ยก็ข้าพเจ้าก็ตอบไปแล้วใช้วิธีการที่เรียกเอาคำบริกรรมเนี่ยเพิ่มสติเพื่อกดทับโดยการใช้วัตถุภายนอกมาโปะเหมือนทาสีโปะสิ่งสกปรก การกดทับ แต่ที่แท้มันยังไม่สะอาด ถ้าจะสะอาดต้องทำวิปัสสนาคือล้างออกขัดออก ทำทุกวันที่ว่างทำไม่นานมากแต่บ่อยๆที่ผ่านมาช่วงดู TikTok ความคิดอกุศลเกิดขึ้นเนื่องจากที่ว่าเราจิตของเราเรารู้จักจิตแล้วเนี่ย เราก็จะรู้แยกระหว่างตัวผู้รู้กับตัว นะสังขารปรุงแต่ง จะรู้ทันแล้วก็ตอนหลังเราก็ไม่เห็นความคิดดับ นะแล้วก็ทำบ่อยๆก็รู้ว่าความคิดไม่ใช่เราถูกต้องเลยเนี่ยก็เห็นชัดเจนไปเรื่อยๆแล้วยิ่งเราเจริญสติสัมปชัญญะดูใจเต้นเข้าไปเรื่อยๆชัดเจนเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นอะไรที่ละเอียดละออที่ชัดเจนขึ้นไปเรื่อยๆบางทีมาเองไปเองชัดเจนขึ้นแต่วันนี้อยู่ดีๆก็เห็นความคิดมาเองไปเองครั้งแรก ขอหลวงพ่อช่วยแนะนำก่อนตามที่แนะนำรายละเอียดให้ฟังแล้ว นะก็ควรจะเอาปฏิบัตินะอย่างที่ข้าพเจ้าว่าให้ดูความรู้สึกใจเต้น ชัดเจนและต่อเนื่องบางทีมันก็ แรง ความรู้สึกใจเต้น นะ อาจจะไม่ชัดเจน บางทีมันก็แรงและชัดเจนเราพยายามประคองให้มันต่อเนื่องมันจะชัดเจน และประคองอารมณ์อย่าเพ่งอย่าปล่อยแล้วก็ดูอย่างนั้นไปเรื่อยๆประคองอารมณ์แต่ชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็ต้องมีขึ้นขึ้นลงลงเป็นธรรมดาแต่เราพยายามทำให้ดีให้ได้มากที่สุด นอกจากใจเต้นที่แรงแล้วบางทีใจเต้นมันก็เบา พอมันละเอียดก็เบาพอเบาแล้วเนี่ยถ้าสติเราไม่ คล้ายๆไม่พินิจพิจารณา ให้ดีตามไม่ทันปุ๊บเนี่ยมันก็ขาดสติได้เหมือนกันกลายเป็นความที่เรียกว่า มันไปหลงในสิ่งอื่น เพราะฉะนั้นเราก็น้อมสติเข้ามานะในเมื่อมันเบา มันหายไปเราก็น้อมมาที่ว่าดูความรู้สึกที่ลมกระทบที่ปลายจมูก นะหรือกำไม้กำมือนึบหนึ่ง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 ที่อุ้งมือ หรือจับความรู้สึกในมือ นะแล้วมันก็จะนะผ่านในจุดนี้ไปได้จากหยาบไปสู่ละเอียดได้แล้วมันจะชัดเจนยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ